สวัสดีค่ะ ออยค่ะ
สวัสดีครับไก่ครับ
ค่ะในปัจจุบันนะคะ มีปัญหาในเรื่องการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 เกิดขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบอย่างมากต่อภาคธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ผู้บริโภคเนี่ยไม่ออกมาซื้อสินค้าภายนอก หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการที่พนักงานขายเนี่ยไม่สามารถไปขายสินค้าได้โดยตรง อีกทั้งหลาย ๆ บริษัทเนี่ยนะคะยังมีนโยบายในการ work from home เกิดขึ้น ส่งผลกระทบให้ยอดขายลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ทางบริษัทแคนได้เล็งเห็นปัญหาเหล่านี้แล้วนะคะ จึงได้ออก solution ใหม่ที่มีชื่อว่า Line e-ordering นะคะ เดี๋ยวยังไงให้พี่ไก่ผู้เชี่ยวชาญของเราเป็นคนแนะนำโปรแกรมเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปพูดถึงข้อดีของ Line Ordering นะครับ ผมอยากจะเกริ่นก่อนว่าปัจจุบันจำนวนประชากรชาวไทยที่ใช้งานแอปพลิเคชัน Line เนี่ยมีจำนวนอยู่ทั้งสิ้น 44 ล้านคน ซึ่งถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยอยู่ที่ 63% นะครับ เริ่มมองเห็นกันแล้วหรือยังว่า Line เนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางการสื่อสารและเป็นอีกหนึ่งช่องทางการขายที่มีประสิทธิภาพมากนะครับข้อดีของไอ้เจ้า Line Ordering ตัวนี้ก็คือไม่ว่าลูกค้าของคุณเนี่ยจะอยู่ที่ไหน เขาสามารถทำการสั่งสินค้าของคุณได้จากทุกที่และทุกเวลาครับ นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของการรองรับกฎหมาย PDPA หรือการเก็บข้อมูลลูกค้านะครับ ฟังก์ชันของ Line Ordering ตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายแล้วสะดวกสบายต่อลูกค้าของคุณมาก 1 ก็คือในเรื่องของการสะสมแต้มแลกของรางวัล 2 ก็คือการ take order ที่ง่ายมากนะครับ 3 ก็คือเป็นการกรอกแบบสอบถามหรือการทำ survey ผ่าน Google Form นะครับ 4 ก็คือการตรวจสอบสถานะการจัดส่งไม่ว่าคุณจะสั่งเมื่อไหร่คุณสามารถเช็คได้ว่าของคุณอยู่ที่ไหนแล้ว 5 นะครับข่าวสารและโปรโมชั่นนะครับคุณสามารถแจ้งไปเป็นแบบ noti ก็ได้นะครับ หรือแบบไหนก็ได้โดยการยิง ad เข้าไปนะครับ ลูกค้าคุณก็สามารถทราบข่าวสารแล้ว เริ่มสนใจกันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าการทำงานของไอ้เจ้า Line Ordering เนี่ยมันทำงานยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ
ฟังก์ชันที่หลากหลายของ Line e-ordering ขั้นตอนแรกเพิ่มเพื่อนเป็นเพื่อนกับเราสิครับ ขั้นตอนต่อไป ตั้งค่าร้านค้า ระบบจะให้ท่านลงทะเบียนโดยการกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ได้ทำการลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้ เมื่อทำการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการขอรหัส OTP จากระบบ ระบบจะทำการส่งรหัส OTP มาให้ท่าน ให้ท่านกรอกรหัส OTP ตามระยะเวลาที่กำหนดแล้วกดยืนยัน เมื่อกดยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบจะพาท่านไปสู่หน้าร้านค้าของท่าน ให้ท่านกรอกข้อมูลของร้านค้าของท่านให้เรียบร้อย แล้วกดบันทึก นอกจากนี้ระบบยังสามารถเลือกที่อยู่จัดส่งหรือที่อยู่ออกบิลโดยการที่ท่านสามารถเพิ่มได้ด้วยตัวเอง เมื่อเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดบันทึก ฟังก์ชันต่อไป ฟังก์ชันสั่งสินค้า ระบบจะโชว์สินค้าทั้งหมดที่มี โดยท่านสามารถกรองจากชื่อ หรือคีย์เวิร์ดของสินค้า นอกจากนี้ยังสามารถเลือกตามหมวดหมู่ของสินค้าได้ เมื่อท่านกดเลือกสินค้าที่ท่านต้องการ จากนั้นใส่จำนวนที่ท่านต้องการสั่งซื้อแล้วกดเพิ่มในตะกร้า หากสินค้าตัวไหนที่เข้าร่วมโปรโมชั่น จะมีคำว่าโปรสีแดงอยู่ใต้ชื่อของสินค้า ให้ท่านกดที่รูปตะกร้า เพื่อตรวจสอบรายละเอียดสินค้าที่ท่านต้องการสั่ง ระบบจะคำนวณราคาหลังหักส่วนลดและโปรโมชั่นทั้งหมด เพื่อให้ท่านตรวจสอบราคาอีกครั้ง นอกจากนี้ท่านยังสามารถตรวจสอบที่อยู่จัดส่งหากมีจำนวนมากกว่า1ที่ ท่านสามารถระบุหมายเหตุเพิ่มเติมในใบสั่งซื้อใบนั้น เมื่อระบุเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง จากนั้นกดปุ่มยืนยันรายการสั่งซื้อ ท่านสามารถตรวจสอบสถานะการสั่งซื้อของท่านได้ หากแอดมินตรวจสอบแล้วว่าสถานะการสั่งซื้อของท่านถูกต้อง สถานะการสั่งซื้อของท่านจะเปลี่ยนเป็นยืนยันคำสั่งซื้อ เท่านี้ก็ถือว่าการสั่งซื้อของท่านเสร็จสมบูรณ์ นอกจากนี้ Sales Tools Line e-ordering ยังมีฟังก์ชันที่หลากหลาย เช่น ข่าวสารและโปรโมชั่น ระบบจะทำการส่งข่าวสารทั้งหมดให้กับท่านได้อย่างรวดเร็ว ฟังก์ชันคะแนนสะสม ท่านกดปุ่มคะแนนสะสม ระบบจะทำการส่งคะแนนทั้งหมดที่ท่านมีให้กับท่านทราบ ฟังก์ชันต่อไปแบบสอบถาม ท่านสามารถดีไซน์แบบสอบถามของท่านผ่าน Google Form ที่ง่ายและสะดวกส่งไปยังลูกค้าของท่าน ฟังก์ชันต่อไป สถานะการจัดส่ง ท่านสามารถตรวจสอบสถานะการจัดส่ง และประวัติย้อนหลังการสั่งซื้อของท่านได้ ท่านสามารถแนบเอกสารการชำระเงิน โดยกดปุ่มอัปโหลดหลักฐานการชำระเงิน เท่านี้ก็ครบถ้วนทุกฟังก์ชันสำหรับตัว Sales Tools Line e-ordering ขอบคุณมากครับ